นับว่าเริ่มทำงานศิลปะจริงต้องนับว่านับว่าตั้งแต่ปีหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จนปัจจุบันเนี่ยสองศูนย์หนึ่งสี่ ก็เกินเกินมากกว่า ยี่สิบ ปีด้วยซ้ำไป นะฮะเพราะจริงๆเนี่ย <coughs> สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันทำให้เราอยู่กับเหตุการณ์แล้วก็สถานะตรงจุดนี้ได้ว่าจุดหนึ่งคือว่าเราสงสัยเราเป็นคนที่ชอบสงสัยแล้วพอสงสัยปุ๊บเนี่ยเราก็อยากให้สิ่งที่เราสงสัยเนี่ยมันออกมาเป็นรูปธรรมที่เราสามารถจับต้องได้ มาเราไม่ได้รอแบบว่าให้อยู่กับความสงสัยแล้วจบที่คำว่าจินตนาการและความฝันแค่นั้นเองแต่พี่ว่ารู้สึกว่าเราฝันแล้วเราอยากเห็นความฝันนี้เป็นจริงขึ้นมาว่านี่นี่เป็นจุดที่เราอยู่กับมันได้เพราะว่าเราอยากจะทำให้สิ่งให้เนี่ยให้เป็นจริงมากที่สุดและสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆคือว่าเราสนุกที่ได้ทำงานบางสิ่งบางอย่างที่เราชอบ เป็นโอกาสที่เราพยายามสร้างให้ชุมชนบ้านเกิดของเรามากกว่าคือเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เราทำมาประมาณสิบห้าปีตั้งแต่ตอนที่แบบราชบุรีเนี่ยไม่เคยถูกพูดถึงในเรื่องของศิลปะเลย สองสามปีก่อนโครงการหนึ่งที่ทำให้ราชบุรีเป็นที่รู้จักมากๆก็คือปกติศิลป์ Art Normal ที่เราทำทุกบ้านเป็นแกลเลอรี่ทุกที่เป็นหอศิลป์คือแทนที่จะแสดงงานศิลปะในพื้นที่แค่หอศิลป์แต่เราเอางานศิลปะไปอยู่ในพื้นที่ที่ชาวบ้านคุ้นเคยอยู่แล้วอย่างเช่นร้านค้าร้านทำผมรถเมล์โดยสารต่อหม้อสะพานหรือริมเขื่อน ถ้าเราทำเหตุการณ์ให้เขาแบบว่าเป็นสิ่งที่เขาคุ้นเคยและเขาเห็นว่าที่จริงแล้วศิลปะมันอยู่ในทุกวิถีในการดำเนินชีวิตของเขาได้เมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าเขามีความรู้สึกว่าไม่ใช่เป็นสิ่งแปลกแยกกับสิ่งนั้นต่อไป วงการปั้นของบ้านเราเนี่ยมันเริ่มมีความหลากหลายมากขึ้นแต่ว่ามันหลากหลายเพียงพอหรือยังพี่ก็ต้องตอบว่ามันอาจจะยังไม่พอในวงการแข่งขันที่มันสูงมากขึ้นในตลาดระดับโลกต่อไปเราต้องช่วยกันสร้างและพัฒนาเด็กรุ่นใหม่เข้ามาเหมือนโครงการที่พี่ทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยที่แบบว่าเราจะเอาเด็กฝึกงานทุกคนเนี่ย ที่มาทำงานกับเราเนี่ยมาฝึกงานกับเราเนี่ยต้องแสดงงานด้วยงานในรูปแบบของตัวเองทุกครั้งให้เขาเกิดความเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันสามารถออกมาเป็นจริงได้ จะฝากว่าคนที่ไม่ว่าจะเป็นช่างปั้นช่างภาพหรือคนทำงานศิลปะหรือคนทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคนอยากจะขายไอติมคุณก็รู้มาขายไอติมเถอะคุณไม่จำเป็นต้องกลัวว่าให้คนขายไอติมอยู่ล้านคนแล้วในโลกนี้หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆเนี่ยคุณจะทำยังไงให้แบบว่าคุณเป็นคนขายไอติมที่มีอยู่ล้านคนแล้วแต่คุณจะสร้างความแตกต่างอย่างเขาให้ได้เจอได้ยังไงคุณจะทำยังไงให้คุณได้ทำในสิ่งที่คุณรักอ่ะได้ทำในสิ่งที่คุณสนุกอ่ะ เพราะจุดนั้นน่ะอาจจะไม่ได้เหตุผลนั้นเรื่องว่าคุณต้องประสบความสำเร็จอะไรอย่างเดียวแต่อย่างน้อยเนี่ยได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่เป็นความเชื่อ ความต้องการความรู้สึก และที่สำคัญคือว่าคุณได้ทำฝันของคุณเนี่ยให้เป็นจริงขึ้นมาแล้ววันหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะเปลี่ยนฝันคุณอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำอาจจะไม่ใช่ ก็อย่าช้าหาสิ่งที่คุณฝันต่อไปให้ได้แค่นั้นเองคนที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ ลุกขึ้นมาทำเลย